สวัสดีครับผมจากช่องช่างเบล Official นะครับวันนี้นะครับเราก็มีงานเข้ามาอีกหนึ่งงานนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ของ ซับเมิส นะครับ อาการนะครับผมของตัวนี้ก็คือว่านะครับปั๊มมันจะหมุนเบานะครับผมหมุนเบาก็คือว่าเอาขึ้นมาด้านบนนี่ลองด้านบนก็คือน้ำไหลปกติแต่พอจุ่มลงไปในบาดาลนะครับในบ่อนะครับน้ำไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามอเตอร์มันไม่มีแรงนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็จะทำการนะครับ เปลี่ยนซีลนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำมันที่เราถอดออกมาเนี่ยนี่ฮะ เห็นไหมครับไอ้ที่ด้านล่างขอบดำๆตรงนี้ก็คือเป็นน้ำนะครับ ส่วนที่ลอยๆอยู่ตรงนี้ก็คือน้ำมันนะครับ ก็คือน้ำมันเข้าน้ำมันนั่นเองนะครับผมน้ำมันเข้าตัวของตัว น้ำมันเป็นไฮดรอลิกนะครับ แล้วทีนี้คือวิธีแก้ของเราก็จะทำการซื้อน้ำมันมาเติมนะครับผมแล้วก็ซื้อซีลมาเปลี่ยนนะครับนี่ซีลจากมือช่างนะเนี่ยซีลนะครับ แต่ว่าก่อนเติมน้ำมันเราก็ต้องเช็คก่อนนะครับเพราะว่าน้ำมันที่จะมาเติมตัวนี้ได้ก็คือต้องเป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผมเบอร์32ก็คือเป็นน้ำมันที่ไม่นำกระแสไฟฟ้านะครับ ถ้าเกิดน้ำเข้าไปนะครับในตัวของมอเตอร์นะครับก็จะทำให้มันเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นนะครับทำให้มอเตอร์เนี่ยเกิดความร้อนนะครับแล้วก็กล่องควบคุมซับเมิสจะสั่งตัด นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบน้ำมันกันก่อนนะครับ ว่าน้ำมันเนี่ยไม่นำไฟฟ้าจริงไหมนะครับโอเค แล้วช่างก็เติมไปนะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกับน้ำนะครับผมซึ่งน้ำแน่นอนเรารู้จักกันดีนะครับว่ามันจะนำกระแสไฟฟ้านะครับ โอเควางข้างๆกันเลยแล้วก็ใช้มิเตอร์นะครับปรับไปที่การวัดโอห์มนะครับ โอเคลองดูนะครับ เราจุ่มน้ำมันก่อนก็ได้เพราะว่าถ้าเราไปจุ่มน้ำก่อนมันจะขึ้นนะ โอเคนี่นะครับผมช่างจุ่มลงไปแล้วนะครับสังเกตว่าไม่มีขึ้นนะครับผม เข็มไม่นิ่งเข็มนิ่งอย่างนี้ก็คือไม่นำกระแสไฟฟ้านะครับต่อไปเราจะจุ่มน้ำดูนะครับ เราจะทำการจุ่มน้ำดู นี่ฮะเห็นไหมฮะ เข็มดีดขึ้นนะครับแสดงว่าน้ำนะครับนำกระแสไฟฟ้านะครับโอเคน้ำมันตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับเราก็จะมาเติมเข้ากับตัวของตัวซับเมิสนะครับมอเตอร์ของซับเมิสนะครับผม วิธีการเติมนะครับก็ไม่ต้องตวงอะไรมากนะครับเติมเราสังเกตว่าให้มันเกือบเต็มก็พอ นะครับผมก็ใช้น้ำมันไฮดรอลิกเบอร์32นะครับจำนวน1ลิตรนะครับผม เดี๋ยวเราเติมกันนะครับ แล้วก็ตอนเติมเสร็จปุ๊บเราก็ทำการเปลี่ยนซีลไปด้วยนะครับซีลด้านบนนะครับเพราะว่าน้ำมันจะเข้านะครับเพราะงั้นเราต้องเช็คดีๆห้ามให้น้ำเข้าเด็ดขาดนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเติมน้ำมันนะครับ นี่นะครับน้ำมันไฮดรอลิกสงสัย มันจะเป็นใสๆนะครับผมน่ะเห็นไหมครับเป็นใสๆนะครับจะไม่ดำนะครับถ้าเกิดน้ำมันดำเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราใช้ไปนานๆเนี่ยครับแล้วก็ควรจะเปลี่ยนนะครับสำหรับน้ำมันนะครับผมปั๊มซับเมิสใช้ไปปี2ปีนะครับเอาขึ้นมาเปลี่ยนน้ำมันได้นะครับทำเองก็ได้นะครับผมอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยเขาจะไปช่วยนะครับในการนะครับถนอมมอเตอร์ที่อยู่ด้านในนะครับผม ทำให้มอเตอร์นะครับไม่เกิดความร้อนนะครับผมตัวนี้ก็น้ำมันตัวนี้ก็สามารถนะครับเป็นน้ำมันหล่อเย็นได้ด้วยนะครับ ใส่ไปให้มอเตอร์เย็นนะครับผมแล้วก็ มอเตอร์ก็จะหมุนง่ายขึ้นนะครับผม วิธีเติมก็ง่ายๆอย่างนี้เลยครับถอดฝาออกนะครับแล้วก็เติมได้เลย ต่อไปก็นะครับเราเติมน้ำมันนะครับเราสังเกตนะครับช่างลองเขย่าน้ำมันดูดิ น้ำมันก็ไม่ต้องเติมล้นนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราเติมล้นเนี่ยมันจะมีแรงดันเวลาที่มันร้อนนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็เทออกแล้วมันล้นแล้วก็เทออก <laughs> ใส่เข้าไปนะครับปิดฝาให้แน่นนะครับ เพราะว่ามันก็จะเหมือนหม้อน้ำรถยนต์นั่นแหละครับผมถ้าเกิดมันร้อนมันก็ดันขึ้นมานะครับ โอเคนะครับแล้วก็เช็คนะครับต่อไปช่างเขาก็จะทำการเช็คนะครับผมว่ามีจุดไหนที่น้ำเข้าได้ไหมนะครับ พยายามหาจุดที่ห้ามน้ำเข้าเด็ดขาดเลยนะครับผม แล้วก็จะทำการประกอบซีลนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำความสะอาดนะครับผม ทำความสะอาดร่องนะครับห้ามมีนะครับห้ามมีฝุ่นอะไรที่อยู่ด้านในนะครับเพราะว่าก้อนหินก้อนเล็กๆก็จะเอาไปทำให้ตัวซีลมัน มีช่องนะครับให้น้ำไม่เข้าได้นะครับ โอเค ช่างก็ประกอบซีลเข้าไปเลยครับตัวนี้ ซีลที่ซื้อมานะครับผมก็มีขายตามร้านนะครับร้านที่เขาขายรถยนต์นะครับอะไรรถยนต์นะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ
นี่ใหม่นี่เก่า
นี่ครับซีลมันก็จะทำการนะครับ หาอะไรตอกนะครับค้อนตอกก็ได้นะครับผมคีมตอกกันเลยไป อะไรที่อยู่ใกล้มือก็เป็นเครื่องมือได้นะสำหรับช่าง <laughs> โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะมีนะครับบูชของตัว นะครับของตัวมอเตอร์นะฮะนี่ครับ โอเคต่อเข้าไป ตัวนี้ก็เป็นบูชของมอเตอร์นะครับตัวนี้ไม่มีขายนะครับ <laughs> ตัวนี้หาซื้อไม่ได้นะครับผมเพราะงั้นนี่อย่าให้หายนะครับเวลาที่เราถอดประกอบแต่ละครั้งนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็สามารถประกอบเข้าตัวใบพัดแล้วก็ใช้งานได้เลย นะครับ ก็ย้ำนะครับผมประมาณสักปี2ปี3ปีนะหรือว่าเราใช้ไปนานๆนะครับ แล้วก็ทำการเอามาเปลี่ยนน้ำมันได้นะครับผมไปซื้อมาใส่ก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องใส่เยอะใส่มากใส่น้อยนะครับผมก็กะเอาครับตามมอเตอร์นะครับความใหญ่ของมอเตอร์นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูตอนประกอบแล้วก็ไป test น้ำกันเลยนะครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นหลังจากที่เราประกอบตัวปั๊มเสร็จนะครับนี่นะฮะมาดูน้ำไหลกัน นะครับนี่นะฮะ เราก็ test อยู่ตรงสระนะครับผมผลปรากฏว่าน้ำไหลนะครับโอเคงั้นก็ประกอบแล้วก็หย่อนลงบ่อได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็นะครับ ได้ทำการต่อวงบาดาลนะครับผม น้ำก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อาการนี้นะครับผมเกิดได้นะครับอย่างเช่นพวกสายไฟที่เราต่อไม่สนิทก็มีโอกาสที่จะเกิดได้ นะครับผมแล้วก็หนึ่งละก็คือน้ำมันของมอเตอร์นะครับ ที่ผมเทออกมาเนี่ยคือมันน้อยมากๆนะครับ เราใช้ไปหลายๆปีเราควรจะเช็คนะครับ ผมอย่างที่ผมกล่าวไปขั้นต้นนะครับ นี่ก็น้ำไหลเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนี่นะครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่าใครมาเหยียบของแกนะ <laughs> แบนเลยนะครับผมตรงปากน้ำออกนะครับ นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่ชอบคลิปวิธีการซ่อมอย่างนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่างเบล Official ด้วยนะครับผมมีปัญหาอะไรนะครับผมสามารถโทรมาสอบถามได้หรือว่า ทักเข้ามาได้นะครับผมที่เพจชุมแพโซล่าเซลล์นะครับ อุดหนุนกันได้นะครับผมที่เพจชุมแพโซล่าเซลล์เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ